รถเบนซ์อีกแล้วนะครับ เบนซ์อีกแล้ว อันนี้เป็นเบนซ์ ดับเบิลยู สองศูนย์สอง รหัสท้ายรถก็คือ ซี สองสองศูนย์ เดี๋ยวเราจะมาแต่งสีครับ โอ้โห อลังการ นี่ครับ ทำได้นะครับ สีฟ้าสดใส ไอซ์บลู สีไอซ์บลู ทำได้นะครับ และไอ้เบนซ์รุ่น New Eye ก็ทำได้นะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์ ก็คล้ายๆแบบนี้ครับ สีสว่างใส สภาพสวยๆ เรียบร้อย นี่ครับ สนใจทำได้นะครับ สีสวย ดับเบิลยู สองศูนย์สอง กับ ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์ มาเลยครับ ที่ร้านซ่อมทำไม แล้วท่านจะติดใจในฝีมือของเรา ถ้าใช้หลอดไฟแบบเดิมๆ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้แบบ standard ของเดิมๆแท้ๆ แสงไฟก็จะสวยแบบเดิมๆนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราใส่เป็นหลอด แอล อี ดี ก็จะงามเลิศ ต้องให้เฉพาะทางทำนะครับ ให้ช่างเฉพาะทางทำ ทำเองแล้วเดี๋ยวจะมีปัญหาได้นะครับ เดี๋ยวหลอดไฟพื้นก็จะดับ จะติดไม่ครบ ร้านซ่อมทำไมซ่อมได้ครับ